สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับที่อยู่ในช่องบอยอัลติสมือสองนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาอัปเดตเฉพาะอัลติสนะครับแต่มาอัปเดตรถลงจากรถเทรลเลอร์มาใหม่สดๆร้อนๆทั้งหมดแปดคันบอกได้เลยว่ามีแต่คันเด็ดๆทั้งนั้นเลยนี่ครับเรียงรายนะครับผมนะวันนี้ผมขออนุญาตพาชมคร่าวๆกันก่อนเลยเริ่มที่คันนี้นะครับทะเบียนสามเก้าหนึ่งนะครับเป็นตัวอัลติส หนึ่งจุดแปด รุ่น V นะครับ หนึ่งจุดแปด รุ่น V ตัว V ไม่ค่อยมีเข้ามาที่ร้านนานแล้วนะครับคันนี้นะครับมีเนวี่นะครับราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับปี สองพันสิบแปด สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับถัดมาเดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับเป็นตัว New กันบ้างนะครับ สี่ศูนย์เจ็ดสาม นะครับทะเบียนนี้ สี่ศูนย์เจ็ดสาม นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คโฟยนิดนึงนะครับ คันนี้เป็นตัว Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับตัว Minor Change แล้วนะครับทะเบียน สี่ศูนย์เจ็ดสาม ไมล์ หนึ่งแสน โลนะครับปี สองพันสิบเก้า ราคาคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะถัดมามาดูคันนี้ทะเบียน เก้าห้าสองหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ตัว New นะครับปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับผมราคาอยู่ที่ อ่าขออภัยครับคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะทะเบียน เก้าห้าสองหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ แสนห้า ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่ากันนะครับแต่ว่าคันนี้จะได้เรื่องปีเก่ากว่าแต่ว่าไมล์น้อยกว่านะครับผมแล้วก็ ซี เอช อาร์ มาดู ซี เอช อาร์ ซี เอช อาร์ นี่เข้ามาแล้วนะครับใครหา ซี เอช อาร์ ตอนนี้ที่เพชรยนต์รับเข้ามาแล้วนะครับมีทั้งสีดำสีขาวสีบรอนซ์เงินเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มกันที่สีดำคันนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตเริ่มกันที่สีดำคันนี้ก่อนนะครับทะเบียน เก้าสี่เจ็ดสาม นะคันนี้ทะเบียน เก้าสี่เจ็ดสาม ใครสนใจก็แคปทะเบียนปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะเป็นตัว ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด มิตรตัวรองท็อปปี สิบแปด ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน คันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โลนะครับ แล้วก็ล็อตนี้มี Honda Civic เอฟ ซี เข้ามาอีกนะครับคันนี้เป็น Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบแปด นะครับไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมกับ Civic เอฟ ซี นะครับนี่เดี๋ยวผมพาไปชมนะฮะเสียงต้องค่อนข้างดังหน่อยนะครับตอนนี้อยู่ริมถนนนะต้องขออภัยด้วยเสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะฮะอยู่ริมถนนกันเลยนะครับรถเข้าใหม่นะฮะเพิ่งลงจากรถเทรลเลอร์ใหม่สดๆร้อนๆนะฮะทั้งหมดแปดคันนี่ลงมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับทะเบียนหกสี่ศูนย์นะฮะ ซี เอช อาร์ หกสี่ศูนย์ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด มิตรนะครับปี สองพันสิบแปด ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมส่วนเลขเรทผ่อนนะเดี๋ยวผมขึ้นขึ้นในหน้าจออีกทีนึงนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวพาชมกันก่อนนะครับเดี๋ยวเรทผ่อนนะฮะตอนนี้ ทีมจัดซื้อกำลังเช็ครถตรวจรับรถอยู่นะครับตรวจเช็คสภาพทุกคันนะครับรถเข้ามาที่ร้านเราจะตรวจเช็คสภาพทุกคันนะครับผม มามาดูทะเบียน สี่สามศูนย์หก คันนี้นะครับผม สี่สามศูนย์หก คันนี้เป็นตัว ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด เอ็น ที นะครับ ปี สองพันสิบแปด ไมล์แสนห้าคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเรทผ่อนขึ้นอีกทีในหน้าจออีกทีนึงนะครับ อ่าแล้วก็คันสุดท้ายคันนี้ Camry สองจุดศูนย์ รุ่น G ปี สองพันสิบเก้า ตัว New นะ สองจุดศูนย์ รุ่น G ทะเบียน สามห้าศูนย์สาม นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพอีกทีนึง ทะเบียนระยอง เราจะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพอีกทีนึงนะฮะ คันนี้ สามห้าศูนย์สาม เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไมล์แสนสี่ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฮะ เรทผ่อนเดี๋ยวขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เพิ่งลงมาจากรถเทรลเลอร์ใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ ช่วงนี้เสียงค่อนข้างดังนิดนึง เพราะว่ารถของเรานะครับมาลงที่สาขาสอง สาขาสองของเรามีปรับปรุงอยู่นะครับผม หากใครที่แวะเวียนเข้ามาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ เสรีไทยซอย เก้าสิบห้า นะครับผมเข้ามาดูรถได้แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูที่ซอย หกสิบแปด ได้นะ หกสิบแปด แยกหนึ่งสำนักงานใหญ่นะครับ อันนี้คือรถเทรลเลอร์เพิ่งลงมาส่งทั้งหมด แปด คันสดๆร้อนๆเดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ ใครสนใจคันไหนนะครับ สามารถแคปทะเบียนแคปรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาปรึกษากันได้นะครับ เบอร์โทรด้านล่างคลิปขึ้นไว้แล้ว แอดไลน์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ